ยวนพ่ายเป็นวรรณกรรมสมัยยุคต้นอยุธยา แต่งเพื่อพิธีกรรมยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ครองกรุงศรีอยุธยาระหว่าง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ที่ท่านทรงทำสงครามกับพระเจ้าติโลกราช ต้นฉบับตัวเขียนบนสมุดข่อยไม่มีบอกว่าหนังสือเรื่องนี้ชื่ออะไร ใครแต่ง แต่งเมื่อไหร่ แล้วก็แต่งทำไม ดังนั้นชื่อยวนพ่ายจึงน่าจะสมมุติมาจากโคลงบทสุดท้าย ในฉบับของอาจารย์ฉันทิศ กระแสสินธุ์ ชำระไว้ว่า สยามกวนยวนพ่ายแพ้ศักดยา ทีราชอดิศรสรรเพชญเจ้า กรุงศรีอยุธยาสามัญมิ่งเมืองแฮ จบบทหมดต้นเค้าเท่านี้เฮย แต่โคลงบทนี้ไม่มีในฉบับพิมพ์เป็นเล่มของกรมศิลปากรที่พิมพ์เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และด้วยความที่มันเก่ามากๆ ข้อมูลก็เลยน้อยมาก จึงมีการสันนิษฐานกันว่าเป็นโคลงบทนี้เป็นโคลงใหม่ที่แต่งเติมมาในสมัยหลัง แต่ก็ไม่รู้อีกว่าแต่งเมื่อไหร่ จึงไม่มีในลิลิตยวนพ่ายทุกฉบับ ลิลิตยวนพ่าย ชื่อตั้งเองสมัยใหม่ ทางการไทยปัจจุบันเรียกวรรณกรรมเรื่องนี้ว่าลิลิตยวนพ่ายและยกเป็นลิลิตเรื่องแรกของไทย แต่ต้นฉบับตัวเขียนบนสมุดข่อยไม่มีชื่อลิลิตยวนพ่าย อาจารย์ฉันทิศ กระแสสินธุ์บอกว่าเราเรียกกันว่าโคลงยวนพ่าย ยอพระเกียรติพระเจ้าช้างเผือกกรุงเก่า ในการประชุมวรรณคดีไทยภาคพิเศษ ยวนพ่ายโคลงดั้น คำว่าลิลิตมากำหนดกันใหม่เมื่อไม่นานมานี้โดยนักปราชญ์ราชบัณฑิตสมัยใหม่ ดังนั้นที่ว่าเป็นลิลิตเรื่องแรกของไทยจึงประหลาดประหลาด เพราะยุคที่แต่งยวนพ่ายยังไม่มีลิลิตในความหมายดังกล่าวด้วยซ้ำไป แต่มันก็มีข้อมูลเห็นการในพงศาวดารฝ่ายอยุธยา บอกว่าราว พ.ศ. สองพันแปด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงผนวชที่วัดจุฬามณี เมืองพิษณุโลก ด้วยพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีเนื้อความในพงศาวดารโยนกบอกว่า ทรงผนวชเพื่อขอบิณฑบาตเมืองเฉลียงหรือเมืองเชียงชื่น คืนจากพระเจ้าติโลกนาถที่ยึดไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ อย่างนี้แสดงว่าทางเชียงใหม่ไม่ได้คิดว่าพ่ายแพ้อยุธยา แต่กลับคิดตรงกันข้าม มีคำอธิบายของดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นคร อยู่ในบทความเรื่องสุโขทัยอยุธยาและเชียงใหม่ ในตำนานสิบห้าราชวงศ์ ที่จะยกมาเป็นพยาน อย่างเช่น มีข้อความที่บอกว่าพระบรมไตรโลกนาถทรงรำพึงว่าจะสู้รบกับเชียงใหม่ไม่ไหว จึงคิดที่จะเจรจา โดยพระองค์จะออกผนวช และมอบเมืองให้แก่พระราชบุตรคือพระอินทราชา แล้วให้ไปขอบิณฑบาตเมืองเฉลียงจากพระเจ้าติโลกราช พระเจ้าติโลกราชให้ชุมนุมพระสงฆ์ แล้วตอบว่าผู้ออกบวชย่อมสละสมบัติทั้งปวง เป็นพระสงฆ์จะมาขอบิณฑบาตเมือง มันก็ไม่ควร พระเจ้าติโลกราชก็เลยไม่ได้คืนเฉลียงให้ พระบรมไตรโลกนาถก็ไม่ได้ตรัสประการใด ต่อมาท่านก็ทรงลาผนวช แล้วก็กลับมาเสวยเมืองเหมือนเดิม แล้วให้ คนไปติดสินบนชีม่านหรือพระพม่าเป็นทองคำ เพื่อให้ไปทำลายต้นไทรที่เป็นศรีเมืองเชียงใหม่ ต้นฉบับก็ขาดหายเพียงเท่านี้ จึงได้คัดสำเนาตำนานเชียงใหม่มาเพิ่มเติมไว้เท่าที่ต้องการ บอกว่าเมื่อทำลายต้นไทรได้สำเร็จในปีดับเล้า พ.ศ. สองพันแปด ต่อจากนั้นก็เกิดอันตรายต่างๆแก่บ้านเมืองและเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย ต่อมาเมื่อ พ.ศ. สองพันสิบเจ็ด หมื่นด้งผู้กินเชียงชื่นตาย พระเจ้าติโลกราชเอาหมื่นแคว้นผู้กินแช่ห่มไปกินเชียงชื่น ในปีนั้นพญาหลวงสุโขทัยตีเมืองเชียงชื่นได้ และฆ่าหมื่นแคว้นตาย พระเจ้าติโลกราชเสด็จไปเอาเมืองเชียงชื่นคืนได้ แล้วให้ผู้กินเมืองนครไปรั้งเมืองเชียงชื่น ข้อความตอนท้ายนี้ตำนานเดิมก็ขาดหายไป ผู้คัดลอกก็ได้เขียนเพิ่มเติมแต่งขึ้นมาเองบ้างบางส่วน แต่ว่ามันก็ยังงงๆอยู่ใครกินใคร ตามตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ หมื่นแคว้นตาย ลวดได้เชียงชื่นคืนดังกล่าว หมายถึงอยุธยาได้เชียงชื่นคืนไปเหมือนเดิมที่เคยเป็นอยู่ และหมื่นผู้กินนครไปรั้งเชียงชื่นออกหนีได้ หมายความว่าเจ้าเมืองลำปางซึ่งไปดูแลเชียงชื่นหนีกลับไปล้านนาได้นั่นเอง
ลิลิต คำประพันธ์ประเภทร้อยกรองแบบหนึ่ง ใช้โคลงและร่ายต่อสัมผัสกันเป็นเรื่องยาว โดยใช้กลอนลิลิต ซึ่งประกอบด้วยโคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ โคลงสี่สุภาพ และร่ายสุภาพ ยวน หมายถึง ชาวยวนชาติพันธุ์หลักในอาณาจักรล้านนา พ่าย แปลว่าแพ้ ฉะนั้นแล้ว ลิลิตยวนพ่ายจึงมีเนื้อหาที่กล่าวถึงสงครามที่อยุธยามีชัยเหนือล้านนานั่นเอง ผู้แต่ง ไม่ปรากฏนาม แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าต้องเป็นผู้ที่รู้เรื่องวรรณคดีสันสกฤตและพงศาวดารอย่างดี จึงแต่งได้ดีมาก ทำนองการแต่ง ร่ายดั้นสองบท และโคลงดั้นบาทกุญชร สามร้อยหกสิบห้า บท ร่ายดั้นจะมีการแต่งเหมือนร่ายโบราณ คือในหนึ่งบทจะมีกี่วรรคก็ได้ มักจะมีตั้งแต่ห้าวรรคขึ้นไป วรรคหนึ่งจะใช้สามคำถึงแปดคำ แต่ไม่เคร่งเรื่องการสัมผัสระหว่างชนิดคำ ส่วนการจบบทบังคับเอกโทตามบาทที่สามและสี่ของโคลงดั้นวิวิธมาลี ถ้าคำที่ส่งสัมผัสเป็นคำเป็น คำรับสัมผัสจะต้องเป็นคำเป็น แต่ถ้าหากคำส่งสัมผัสเป็นคำตาย คำที่รับสัมผัสจะต้องเป็นคำตายด้วย ร่ายสุภาพบทหนึ่งมีห้าวรรคขึ้นไป วรรคละห้าคำ จะมีกี่วรรคก็ได้ แต่เมื่อจบจะต้องขับด้วยโคลงสองสุภาพ สัมผัสคำสุดท้ายของวรรคหน้าจะส่งสัมผัสไปที่คำที่หนึ่ง สอง หรือสามของวรรคต่อไป คำสร้อยเติมได้สองคำตอนจบบท คุณค่า จากข้อมูลที่พวกเราหามาได้ก็จะเป็นหนังสือที่รวมยอดลิลิตสามเรื่อง ซึ่งก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดแห่งลิลิตมารวมอยู่ด้วยกัน ประกอบไปด้วย ลิลิตยวนพ่าย ลิลิตตะเลงพ่าย และลิลิตพระลอ และวรรณคดีสามเรื่องนี้ก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดแห่งลิลิตเท่าที่ปรากฏมาให้เห็นเลย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ประทานอธิบายเกี่ยวกับหนังสือลิลิตพระลอไว้ในหนังสือบันทึกสมาคมวรรณคดี ปีที่หนึ่ง ฉบับที่ห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ว่าดังนี้
หนังสือลิลิตมีหลายเรื่องก็จริง แต่ที่นับถือกันว่าเป็นตำรับตำรามาแต่โบราณกาลจนบัดนี้มีเพียงสามเรื่องเท่านั้น นั่นคือ หนึ่ง เรื่องยวนพ่าย แต่งในสมัยอยุธยา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง สอง เรื่องพระลอ แต่งในสมัยอยุธยาเช่นกัน เป็นนิทานทางอาณาเขตของล้านนา และ สาม เรื่องตะเลงพ่าย สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สาม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งจะกล่าวให้ฟังอย่างง่ายๆนั่นคือ หนังสือลิลิตทั้งสามเรื่องนี้ แต่งต่างสมัยกัน รูปแบบของกลอนและคำประพันธ์ก็ต่างกัน ทำให้ไม่สามารถที่จะมาตัดสินได้ว่าเรื่องใดดีกว่าเรื่องใด ทุกคนลองคิดตามว่า สมมุติให้เรามาตัดสินว่าสามเรื่องนี้เรื่องใดที่ควรจะได้รับรางวัล มันก็ต้องหากฎเกณฑ์มาช่วยประกอบการตัดสินใจ ประกอบกับสำนวนการแต่งเป็นหลักตัดสิน ซึ่งปกติแล้วการแต่งหนังสือนั้นจะอาศัยปัจจัยหลักๆสองอย่าง นั่นคือ หนึ่ง สำนวนการแต่ง และ สอง เรื่องที่แต่ง เราจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัด อย่างเช่นหนังสือของนิราศภูเขาทอง กับบทเสภาเรื่องพระราชพงศาวดาร สุนทรภู่แต่งทั้งสองเรื่อง ใครอ่านก็ต้องชอบนิราศภูเขาทองมากกว่าเรื่องพระราชพงศาวดาร เพราะว่านิราศภูเขาทองนั้นไม่ได้บังคับสุนทรภู่ จะแต่งเช่นไรก็ได้ แต่บทเสภาเรื่องพระราชพงศาวดารนั้นจำเป็นต้องแต่งให้มีความหรูหรา จะแต่งออกนอกเรื่องไม่ได้ ดังเช่นเรื่องยวนพ่ายกับตะเลงพ่าย เป็นราชพงศาวดาร การแต่งมีการบังคับ จะทำให้เสียเปรียบเรื่องพระลอ เพราะว่าพระลอนั้นแต่งเป็นนิทาน ทำให้ลิลิตพระลอมีความสนุกมากกว่าเรื่องยวนพ่ายและตะเลงพ่ายอยู่แล้ว ดังนั้นจึงถือกันมาว่าลิลิตพระลอนั้นวิเศษกว่าลิลิตเรื่องอื่น ได้รับยกย่องเป็นตำรามาแต่โบราณ แม้แต่หนังสือจินดามณีซึ่งพระโหราแต่งเป็นตำราเรียนภาษาไทยในสมัยพระนารายณ์นั้น ก็มีการคัดโคลงเรื่องลิลิตพระลอมาใช้เป็นแบบในหนังสือ เมื่อถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงพระราชนิพนธ์ลิลิตเรื่องตะเลงพ่ายขึ้น คนส่วนใหญ่นับถือว่าเป็นลิลิตที่แต่งได้ดี แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญของลิลิตพระลอลงเลยแม้แต่นิดเดียว จากการค้นคว้าข้อมูลในหนังสือเล่มนี้ ลิลิตยวนพ่ายเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเป็นลิลิต ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ โปรดให้พิมพ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ความว่า หนังสือลิลิตยวนพ่ายนี้ นับอยู่ในหนังสือซึ่งแต่งดีอย่างเอกในภาษาไทยเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องพงศาวดารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ตอนที่พระเจ้าติโลกราชเมืองเชียงใหม่ลงมาชิงหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วทำสงครามจนมีชัยชนะเอาหัวเมืองเหล่านั้นคืนมาได้ จึงเรียกชื่อเรื่องว่ายวนพ่าย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี ไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนแต่ง แต่หากสังเกตดูจากสำนวนที่ใช้ เป็นสำนวนที่เก่า ทั้งความรู้เรื่องพงศาวดารในตอนที่แต่งนั้น มีความรู้ลึกรู้จริงกว่าที่ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารและหนังสือพงศาวดารเชียงใหม่ ฉะนั้นแล้วก็น่าที่จะแต่งในเวลาใกล้กับเหตุการณ์ที่กล่าวถึง และมีการสันนิษฐานกันอีกว่า แต่งในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ซึ่งเป็นพระราชโอรสสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เสวยราชคาดว่าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามสิบสอง จนถึงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง แต่หากสังเกตโดยทางสำนวน รู้ได้แน่ชัดอย่างหนึ่งว่า ผู้แต่งลิลิตยวนพ่ายนี้ต้องเป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญในด้านภาษาและแบบแผนขนบธรรมเนียมทางราชการ คงเป็นกวีคนสำคัญในสมัยนั้น หนังสือเรื่องยวนพ่าย เป็นที่นับถือกันว่าเป็นตำราเรื่องหนึ่งทุกสมัยสืบมาจนถึงตอนนี้ แต่หากให้พูดถึงหนังสือเรื่องยวนพ่ายนี้ คงเป็นหนังสือที่อาภัพผิดกับกลอนตำราอื่นๆ เช่นลิลิตพระลอ หรือลิลิตตะเลงพ่าย ด้วยเหตุที่ว่า น้อยคนนักที่จะอยากอ่านคำนมัสการและคำยอพระเกียรติ ซึ่งใช้คำศัพท์ที่ยากแสนยาก โดยไม่ให้เกิดความรู้สึกเบื่อแล้วปิดหนังสือไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีคนที่ชื่นชอบและอยากที่จะอ่าน จนมีการแปลต้นฉบับไว้ในหอพระสมุด พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ ทรงพระดำริเห็นว่า ถ้าพิมพ์หนังสือยวนพ่ายฉบับนี้ ให้แพร่หลายคงจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนทั้งในความรู้วรรณคดีและความรู้พงศาวดาร จึงโปรดให้พิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในสมุดเล่มนี้
ดังนั้นนะคะ หนังสือเรื่องยวนพ่ายจึงเป็นที่นับถือกันว่าเป็นตำราเรื่องหนึ่งในทุกสมัยสืบมาจนถึงณตอนนี้ แต่ถ้าจะให้พูดถึงหนังสือเรื่องยวนพ่าย คงเป็นหนังสือที่มีความอาภัพผิดกับกลอนตำราเรื่องอื่น เช่นลิลิตพระลอหรือตะเลงพ่าย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่ามีใครอยากจะอ่านคำนมัสการหรือคำเยินยอพระเกียรติที่ผู้แต่งใช้คำศัพท์ยากแสนยากบ้างล่ะ ที่บอกว่ามีใครอยากจะอ่านนี่ไม่ได้หมายถึงว่าแต่งไม่ดีนะคะ คือแต่งดีแต่ศัพท์อาจจะเข้าใจยาก อ่านแล้วไม่เข้าใจ อ่านไปสักพักก็คงเบื่อและปิดหนังสือ แต่ถึงจะอ่านยากขนาดไหนก็ยังมีคนที่แปลต้นฉบับไว้ในหอพระสมุดนั่นเองค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเรามาดูคุณค่าของเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าวรรณคดีเรื่องนี้ทิ้งอะไรไว้ให้พวกเราบ้าง ด้วยความที่วรรณคดีเรื่องนี้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการสงครามบ้านเมืองในสมัยนั้น เป็นวรรณคดีประวัติศาสตร์ราชวงศ์และสงครามยุคต้นอยุธยา สิ่งที่เราจะเห็นแน่ๆเลยก็คือ ในด้านประวัติศาสตร์และสังคม แสดงให้เห็นเรื่องราวความเป็นไปในสมัยนั้น การทำสงครามระหว่างกษัตริย์ต่างเมือง และการรบซึ่งใช้ช้างและม้าเป็นพาหนะ และมีอาวุธ ในด้านวิถีชีวิต แสดงให้เห็นว่าประชาชนในสมัยก่อนให้ความยกย่องสรรเสริญพระมหากษัตริย์ มีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของชาติ บูชากันสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าคนในสมัยนั้นนะคะ มีแนวความคิดว่ากษัตริย์เป็นสมมุติเทพไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ ในด้านอักษรศาสตร์ โคลงยวนพ่ายเป็นวรรณคดียอพระเกียรติเล่มแรกที่เป็นกวี มีถ้อยคำที่ใช้ในโบราณและคำสันสกฤตเป็นส่วนมาก ถึงแม้จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้แต่ก็ยังไม่ถูกดัดแปลงแก้ไขจากคนรุ่นหลัง มีการใช้ภาษาที่ไพเราะ ใช้โวหารพรรณนาที่ก่อให้เกิดจินตภาพ แสดงให้เห็นถึงอารมณ์ชื่นชมและยินดีในบุญญาธิการของพระเจ้าแผ่นดิน และความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองในสมัยนั้น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เรื่องยวนพ่ายนี้เป็นต้นแบบของการแต่งลิลิตในหลายๆเรื่อง เพราะว่ามีอิทธิพลต่อกวีรุ่นหลังอย่างเห็นได้ชัดเจน คือเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายของสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ที่ได้เอาลิลิตยวนพ่ายเป็นต้นแบบในการแต่งลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำประพันธ์ในเรื่องนี้ที่เด่นในแต่ละด้านมาให้ดูนะ โดยเริ่มเรื่องเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยร่าย ซึ่งเนื้อหาก็จะประมาณว่า การขอพร การขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอความมีสิริมงคล ขอความสำเร็จ ขอให้ชนะศึกในครั้งนี้ มีการกล่าวสักการะพระโคดมหรือพระพุทธเจ้า ขอความบริบูรณ์อันมากมายมหาศาลจนนับไม่ได้ จงมีแด่พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว เป็นการสรรเสริญกษัตริย์ และการกล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์ที่มีต่อบ้านเมืองและพสกนิกร ส่วนในด้านของวรรณศิลป์ อย่างบทที่เราจะยกตัวอย่างมาเนี่ยมันจะมีการเล่นคำซ้ำ ไตรตัดไกลเทพเรืองไตรรัตน์ ไตรโรคไกลไตรภพทั่วแท้ ไกลไตรปิฎกตัด ไตรเพศ ไกลทั่วไตรผิดแปร่ปรงฌาน สัตว์คณะกษัตริย์เตรดได้โดยอัดทองแห่ สัตว์เหตุสัตว์พัสดุแจงแจกท่วน สัตว์ทวารสัตว์เขารบพยาสาธุสายแห่ สัตว์นิวรเว้นล้วนเผื่อผล สัตว์สานิตยารสรู้รือมีอโยธนา สัตว์บดลดยงดลขอบเครือ สัตว์พิทรังสีเสาวภาค สัตว์สมัยแก้วเกื้อเกิดเกษม ศัพท์ก็ยากมาก ยากสมคำล่ำลือเลย การใช้คำที่มีความหมายลึกซึ้งแฝงอยู่เนี่ย เป็นความสามารถของกวีที่ใช้สร้างคำเพื่อความสละสลวยของวรรณคดีเรื่องนี้ นอกจากการใช้คำแล้ว การใช้โวหารก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้วรรณคดีเนี่ยเกิดความงดงามขึ้น โวหารที่ปรากฏในเรื่องนี้ เช่น สมนัย อุปนัย อติพจน์ ปฏิปุจฉา เป็นต้น โดยโวหารต่างๆเหล่านี้อาจปรากฏในกวีนิพนธ์ให้เห็นเด่นชัด หรืออาจต้องแปลความหมายออกมาเพื่อให้เห็นถึงโวหารต่างๆ โดยบทแปลผู้เขียนได้นำมาจากบทแปลของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือปาน ที่ท่านได้แปลบทนี้ไว้อย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างสมนัย เช่น ตัวอย่างอุปนัย ส่วนบทที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าด้านอารมณ์ก็มี เช่นบทนี้ อารมณ์ที่เห็นส่วนส่วนมากในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ยกย่องเชิดชูเกียรติของกษัตริย์
อีกทั้งก็ยังมีบทที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมที่ปรากฏในเรื่องยวนพ่ายนั้นจะเห็นได้จากประเพณีพิธีกรรมต่างๆ แม้กระทั่งการรบ หรือการชนช้าง ก็ล้วนแล้วแต่ต้องมีพิธีกรรมทั้งสิ้น นอกจากนั้นในเรื่องนี้ยังมีวัฒนธรรมทั้งไทยและอินเดียปรากฏ ซึ่งความเชื่อที่ปรากฏในเรื่องก็จะมีดังนี้ ตัวอย่างความเชื่อเรื่องมนต์คาถา บทตัวอย่างเช่น ซึ่งถอดความได้ว่า พระองค์สามารถใช้การวิชาร่ายมนต์เรียกช้างมาได้ดั่งใจนึก ดุจพระพิฆเนศบุตรแห่งพระศิวะ อันเป็นเจ้าแห่งวิชา เชี่ยวชาญในการเรียกช้างสิบตระกูล ธรรมเนียมม้าเข้ารบกลางสนามรบ ก็ทำได้อย่างเลิศเลอ อีกทั้งการรบก็รู้ในเชิงกลรบได้อย่างว่องไวยิ่งกว่าพระอรชุนเทพบุตรที่รบอย่างกล้าหาญในแต่ปางก่อน
เพิ่มเติมจากบทที่ยกตัวอย่างไป ด้วยวัตถุประสงค์ของการแต่งเรื่องนี้คือสรรเสริญพระบรมไตรโลกนาถ ทำให้เรื่องที่เด่นๆในเรื่องนี้เกี่ยวเนื่องกับ เนื้อหาในบทนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสรรเสริญสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถว่าเป็นผู้ที่มียศยิ่งใหญ่ ทำให้พระรัตนตรัยรุ่งเรืองไปทั่วโลก พระองค์เสด็จมาเพื่อสั่งสมบุญเพื่อจะนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หากใครมาแข่งบุญบารมีหรือมีความสัมพันธ์อันเกี่ยวข้องซึ่งพระองค์ด้วยแล้ว รอไปก็จะเห็นผลชัดแจ้ง โดยความโดดเด่นในบทนี้จะเป็นการนำเอาคำบาลีมาใช้ในบทประพันธ์ ซึ่งทำให้บทประพันธ์นั้นแตกต่างไปจากบทสรรเสริญอื่นๆ น้ำเสียงที่ปรากฏในเรื่องนั้นโดยมากจะเป็นน้ำเสียงยกย่องสรรเสริญ